เมื่อผีปอบหน้าดำไม่ชอบกินทุเรียน แต่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนจะเป็นยังไง นี่คือยายศรีในเมื่อก่อน แกชอบกินทุเรียนมาก แล้วแกก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียน แต่อยู่มาวันหนึ่งยายศรีได้เกิดล้มป่วยหนักมาก แล้วหน้าของแกก็เริ่มกลายเป็นสีดำ แกตกใจกลัวมาก แล้วลิ้นของแกก็ยาวออกทุกวันทุกวัน จากที่แกเคยชอบกินทุเรียน แต่มาวันนี้แกไม่ชอบกินทุเรียนเลย ขนาดได้กลิ่นแกยังจะอ้วกแล้ว นับวันยายศรียิ่งทนไม่ไหวกับกลิ่นทุเรียนที่อยู่ในสวน แกจึงตัดทิ้งอย่างน่าเสียดาย เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวจึงไปขอซื้อทุเรียนกับยายศรี ยายศรีบอกไม่ขาย ชาวบ้านงงมาก แต่ยายศรีบอกว่าให้เอาไก่ย่างมาแลกแทน แล้ววันต่อมาชาวบ้านก็ได้เอาไก่ย่างมาให้ยายศรีกิน ยายศรีกินไก่ย่างอย่างอร็ดอร่อย ชาวบ้านก็กินทุเรียนอย่างอร็ดอร่อยเหมือนกัน แล้ววันต่อๆมาชาวบ้านก็มาแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆรวมถึงเด็กๆ แล้วคุณล่ะอยากจะลองไปกินไหม อย่าลืมเอาไก่ย่างไปฝากด้วยนะ